แก คือแบบ ได้ออกทีวีได้ออกช่องเจ็ดกับน้องแบมเว้ย ฉันเพิ่งเห็นก็คือแบบมีพี่อากาเซ่เขาบอกตอนที่แบบเออยืนรวมพลก็คือเพิ่งเห็นว่าอ๋อรูปอะไรนะแบบคือหรือว่าคลิปอะไรก็คือแบบพยายามไปหาดูตอนแบบว่าออกมาออกมาจากที่แบบที่เออช่องเจ็ดแล้วก็คือแบบเออพยายามไปหาดูแล้วก็เจอ แก ได้ออกช่องเจ็ด จอนเป็นฉันจอนเป็นแบม ไลฟ์สดของช่องเจ็ดเว้ยไม่รู้ว่าถ่ายทอดสดไม่รู้ว่าออกทีวีหรือเปล่าหรือไลฟ์อย่างเดียวหรืออะไรใดๆคือตอนนี้งงมากแต่คือแบบแก ฉันดีใจมาก และนี่แล้วค่ะแก คือแบบ ออกเที่ยงบันเทิงสด ฉันกับน้องแบมโอ้ moment moment ในตำนานมากแกมันคือตำนานจริงๆมันคือตำนานจริงๆแก ดูความน่ารักของเขา
มานะคือคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยมีคอนเซปต์คือจะให้แฟนคลับจะให้คนดูเป็นเอเลี่ยนคุณผู้ชม
อืม
เออ
แล้วทุกคนก็แต่งตัวกันจัดเต็มมากแบมเมื่อวานเห็นเซอร์ไพรส์ป่ะ
ใช่ครับผมใช่ครับ เพราะว่ามีคนแต่งเป็นกบมาครับ
อ่ะมี
เออนั่นน่ะดิ
มีเป็นกบมาด้วยเหรอ
ครับผมเป็น
เป็นกบนะ
เป็นกบแล้วก็มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งใส่เป็นผ้าคลุมแล้วก็แบบเป็นใส่กระโปรงเป็น ยู เอฟ โอ ครับ
ใช
อ๋
ผมอันนี้น่ารักดีครับ
่
อ
ใช่
นะฮะเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์ครับตกใจครับคือไม่รู้ว่าจะเร็วขนาดนี้ครับผม
ครับ อืม
เออแล้วอย่างอื่นใน
ประมาณ
ได้แล้วนะใกล้จะถึง
คอนเสิร์ตครั้งเนี้ยมีอะไรที่น้องสามารถ spoil ให้เราอากาเซ่ได้แบบ
เออแบบกรุบกรุบนะ
เอ๊ะ ยังไงนะ ได้อีกไหม
ไม่แต่วันนี้มันเป็นรายการที่สามแล้วนะผมไม่รู้ผมจะ spoil อะไร
โอ้โห
ยังไงล่ะแก ยังไง มันเป็นประวัติศาสตร์ประวัติการของฉันเลยเว้ยที่แบบแก ได้ออกรายการสดกับน้อง ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ข้างๆนั้นก็คือเป็นคลิปเมื่อวานฝั่งนี้ก็คือเป็นรายการถ่ายทอดสดแต่คือฉันก็อยู่ด้านหน้าตึกแกแล้วแบบ แล้ววันนี้น้องน่ารักมากตรงที่แบบว่าเออแบบทุกคนจะแบบเออให้น้องเซ็นแต่น้องบอกเซ็นไม่ได้อย่างนี้แล้วน้องก็บอกว่าขอโทษนะครับแกครับน้องน่ารักมากวันนี้แบบหล่อแบบกอไก่ล้านตัวหล่อแบบหล่อมากกอไก่ล้านตัวที่จะแก ฉันดีใจถือว่าเราได้แบบมโนแล้วว่าเราได้ร่วมเฟรมละ หนึ่งต่อสามละ ก็คือแบบ ถือว่าเราได้ร่วมเฟรมหนึ่งต่อสามแล้วนะ บัตร วี ไอ พี ต้องเข้าเลยไหมบัตร วี วี ไอ พี ต้องเข้าเลยไหมแกถ้าจะขนาดนี้แก แต้มบุญแต้มบุญครึ่งปีหลังฉันกำลังมาแล้วนะและที่สำคัญคือเกรทเป็นพี่มาร์ค แล้วงานนี้ก็คือแบบน้องแบมก็คือได้ spoil ในเที่ยงบันเทิงสดที่ไม่เคยได้พูดที่ไหนมาก่อนเลยว่า งานนี้ก็คือต้องเตรียมตัวเปียกด้วยนะจ๊ะเตรียมตัวเปียกด้วยนะจ๊ะอุ๊ยแสดงว่าชุดที่เราดูไว้ก็คือแบบเข้ากับธีมความเปียกสุดๆนะ โอ้แต้มบุญแต้มบุญจริงๆเข้ากันมาก ตื่นเต้น ยังไงก็แบบทุกคนกดบัตรวันที่สิบตุลาคมนี้นะ สิบโมงเป็นต้นไปทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะสำหรับแบมแบม The First World Tour Area ห้าสิบสองนะแกมันประวัติศาสตร์ดีใจ